สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่วยดูฟาร์มรักพาทุกท่านมาเยี่ยมชมต้นยางนาคู่ ซึ่งต้นยางนาคู่นี้ก็เกิดอยู่ติดกัน และที่น่าสนใจมากสำหรับยางนาคู่นี้ก็คือว่า ลำต้น ทั้งสองต้นนั้นมีลำต้นที่ค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็ลำต้นตรงมากๆดูจากกิ่งก้านสาขาเนี่ยจะพบว่ากิ่งก้านสาขาของต้นยางนาทั้งคู่นี้ แผ่ ระยะความห่างน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 10 กว่าเมตรได้ ลำต้นเจริญงอกงามสวยงามมาก แต่ที่สำคัญที่สุดที่อยากจะพาทุกท่าน มาชม และก็ ตั้งข้อสังเกตก็คือว่า ต้นยางนาทั้งคู่นี้นี่ จะพบว่าระบบราก มีความแข็งแรง คงทนมากหลายคนบอกว่า ถ้าเกิดว่า จะหาเลือกต้นไม้สักต้นไปปลูกข้างๆริมคลองนั้น ควรจะเลือกต้นไม้อะไรดี ส่วนมากจะเห็นว่าต้นไม้ที่น่าจะยกเอามาปลูกก็คือต้นยางนาด้วยเหตุผลว่ารากของต้นยางนานั้น มีการชอนชัยและก็อย่างราก ในแนวดิ่งคือลึกมากเพราะฉะนั้นจะป้องกันการพังทลาย และการเซาะของหน้าดินที่อยู่ตามริมสระหรือริมคลองได้เป็นอย่างดี วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับก็ได้พาทุกท่าน มาเยี่ยมชม แล้วก็ดูระบบรากของต้นยางนาคู่นี้ ซึ่ง ต้นยางนาคู่นี้นี่จะเกิดติดอยู่กับกำแพง บริเวณชลประทาน แต่เดิมเนี่ยดินที่อยู่ตาม รั้วกำแพงนี้จะมีความสูงแต่เนื่องจากว่ามีการปรับพื้นที่ แล้วก็ทำความสะอาด ก็มีการ ตัดต้นไม้และเอาไม้ที่ต้นเล็กๆเป็น ที่กีดขวางออกแต่ว่าก็ยังคงเหลือไว้แต่ต้นไม้ที่ใหญ่ๆแล้วก็ต้นยางนาคู่นี้ก็เป็นต้นยางนาที่ถูก ปล่อยเอาไว้ และก็ คิดว่า คงไม่มีการเอาออก เนื่องจากว่าลำต้นของต้นยางนาคู่นี้ลำต้นสวยงามมาก แต่ที่อยากจะให้ทุกท่านได้รับชมก็คือนี่ กิ่งก้านสาขา รากของต้นยางนานั้น มีความแข็งแรง มั่นคง เนี่ยดูความเข้มแข็ง แล้วก็ความแข็งแรงของ ต้นยางนาทั้งคู่นี้จะพบว่า มีความแข็งแรงเป็นอย่างมาก นี่ดูระบบครับ ก็คงไม่แปลกใจครับว่า ทำไม ต้นยางนาที่ปลูก แถวริมบ่อริมสระหรือริมคลอง จะ ไม่ค่อยมีการ โค่นล้ม หรือล้ม ได้ง่ายก็เนื่องจากว่าดูระบบของ รากของต้นยางนาจะพบว่ามีการหยั่งรากลงแนวดิ่ง นี่สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ซึ่ง เราจะได้เห็นความชัดเจนว่ากิ่งก้านสาขา หรือระบบรากของ ต้นยางนานั้น มีความ มั่นคง ใหญ่โต เข้มแข็งขนาดไหนเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดู นี่ครับ ก็ เราจะได้เห็น ชัดเจนครับ ซึ่ง ต้นยางนา ทั้งคู่นี้นะฮะ ก็จะขึ้นอยู่ บนกำแพง เนินสูง ก็ มีความสวยงามมาก แต่ก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ย จะมีการตัด หรือ โค่นลงไหมเพราะว่า ถ้าเราดูจากฝั่งกำแพงจะเห็นว่า มีการฝัง แล้วก็ทำสัญลักษณ์ สีแดงสีขาวเอาไว้ ก็ เป็นเหมือนการระบุ ว่าอยู่ในพื้นที่ของการปรับปรุงทำถนน นี่ตรงพื้นบริเวณแห่งนี้เนี่ยในอนาคตจะมีการปรับปรุงเป็นถนน ซึ่งก็ได้ยินข่าวคราว มาว่าจะมีการปรับเป็นถนนสองฝั่ง เพราะฉะนั้นถ้าดูจาก ต้นยางนาคู่นี้ ซึ่งอยู่ในโซนนี้ก็มีส่วนที่จะถูก ตัดโค่นลงเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่แน่ต้องรอดู ว่าต้นยางนาคู่นี้จะมีการตัด โค่นลงหรือเปล่า ตรงพื้นที่แห่งนี้ครับจะพบว่าเป็นที่ เนินค่อนข้างสูง เมื่อดูระบบรากนี่ก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่า ต้นไม้มันอยู่ในที่สูง ก็เป็นไปได้ว่า ระบบการเจริญเติบโต มันก็เลย ทำให้ระบบแข็งแรงด้วย อันนี้อีกประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือธรรมชาติของต้นยางนาเนี่ย จะเป็นต้นไม้ที่ มีระบบราก ค่อนข้างที่จะชอนชัย แล้วก็หยั่งรากหรือหากินเนี่ยลงไปในแนวดิ่ง แล้วก็จะสร้างความแข็งแรงมั่นคง ได้มากกว่าต้นไม้ชนิดอื่นๆอันนี้คือระบบรากเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆ ซึ่ง นานๆเราจะเห็น การ สร้างระบบราก ของต้นยางนาอย่างใกล้ชิดแบบนี้ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว ส่วนมาก เราจะไม่ค่อยเห็น แต่ว่าเนื่องจากว่ามีการ เอารถแมคโครมาขุดมาโกยดินออก ก็เลยทำให้ เราเห็น พื้นที่ แล้วก็รากของต้นยางนาตรงนี้ได้อย่างชัดเจน นี่ โอ้ถ้าดูเป็นศิลปะเราจะพบว่าก็มีความสวยงาม ไปอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้ามองถึง เรื่องของระบบรากเราก็จะพบว่า ระบบรากนั้น มีความแข็งแรง นี่มั่นคงมาก โอ้ ใหญ่โตครับ แต่ถ้าเรามองถึง ความน่ากลัวหลายคนก็อาจจะมองเห็นถึงความน่ากลัวได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการมุมมอง ขึ้นอยู่กับมุมมองของพวกเราว่าเราจะมองเป็นแบบไหน แต่ว่า พูดถึงเรื่องของความงดงามของต้นไม้ต้นไม้แต่ละต้นต้นไม้แต่ละชนิดก็มีความงดงาม ที่แตกต่างกันไป เหมือนต้นยางนาคู่นี้ ก็มีความสวยงามแล้วก็มีความ งดงามทางสุนทรียภาพ แล้วก็ความงดงามของธรรมชาติอีกแบบหนึ่งครับก็วันนี้ มีโอกาสดีครับขับรถผ่านมาก็ได้เห็น ระบบรากของต้นยางนาและก็ต้นยางนา สองคู่นี้มีความสวยงามก็เลย ได้มาเก็บคลิปเก็บภาพเก็บวิดีโอมาฝากทุกท่านครับ ก็ มาร่วมแลกเปลี่ยนกันครับ ใคร มีภาพต้นไม้ที่มีความสวยงามหรือ มีความแปลกประหลาดก็มาร่วมแลกเปลี่ยนกันครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชม ที่ เราได้นำคลิปวิดีโอมาฝากทุกท่านในวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ